มีโรคประจำตัวอะไรไหมครับ โรคอะไรครับ เบาหวานความ
บอกไปก็จะรังเกียจ
เบาหวานความดันหรือยังไงครับ
แต่อย่างนั้นไม่มีอ่ะ เป็นโรคร้ายเลยอ่ะ
HIV เหรอครับ โอ
เป็นมา 20 ปีแล้ว
้ โอ้ครับผมไม่รังเกียจหรอกครับเพราะว่าผมเคยเจอ หลายคนแล้วครับ ครับผมก็อยากคุยด้วย แล้ว
ต่อสู้กับโรคนี้มา จะ20 ปีแล้วเนี่ย
มียากินไหมครับ
มี ไปเอายาที่แม่กอง3 เดือน
3 เดือนไปเอาครั้งหนึ่งเหรอครับ อืม อาการมันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็อาการปกติแหละถ้าเราไม่กินยา